สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง TaninS นะครับ วันนี้นะฮะเราจะมาพูดถึงวิดีโอ setting กล้องแล้วก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ในการทำวิดีโอนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเมื่อกี้ที่ผมทำตอนเปิดขึ้นมาเนี่ยก็คือผมถ่ายโดยใช้มือถือผมทั้งหมดนะครับก็ใช้ iPhone สิบสอง Pro Max นะครับแล้วก็ใช้แอปที่มันค่อนข้างที่จะเป็นถ่ายแบบ manual setting ได้ผมใช้แอป Filmic Pro นะครับจริงๆแล้วผมอยากถ่ายให้ทุกคนดูด้วยว่าผมใช้กล้องอะไรในการถ่ายทำปกตินะครับซึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะฮะตัวที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นกล้อง Canon อี โอ เอส อาร์ นะครับกับเลนส์ที่เป็นตัวเลนส์ของ Mount อี เอฟ นะครับซึ่งก็เป็นเมาส์เก่าถ้าเกิดว่าเป็น อี โอ เอส อาร์ เนี่ยจริงๆมันเป็น อาร์ เอฟ mount แล้วแต่ว่าผมยังใช้เลนส์เก่าอยู่ก็คือเป็น อี เอฟ เลนส์ก็คือเป็นเลนส์ระยะ สิบหก สามสิบห้า ก็คือถ้าเกิดว่าเรามาถือถ่าย vlog แบบนี้มันก็ยังเห็นเป็นมุมมองที่ใกล้เคียงกับสายตาคนดูก็คือเลนส์ที่มันเป็นระยะ สิบหก มิลนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเวลาเราอยากจะถ่าย close up อะไรเข้าไปใกล้ๆหน่อยเนี่ยเราก็บิดเป็น สามสิบห้า แล้วเราก็ยังถ่ายได้พอสมควรอยู่แต่ว่ามันก็ยังไม่ใกล้เท่ากับพวกเลนส์ห้าสิบหรือว่า แปดสิบ นะครับเอาจริงๆถ้าเกิดว่าเวลาผมไปถ่ายงานข้างนอกเนี่ยผมก็จะมีติดเลนส์ห้าสิบไปด้วยอันหนึ่งก็เอาไว้เวลาถ่ายพวก insert หรือเป็น product shot ต่างๆก็จะใช้ ห้าสิบ มันก็จะลดพวก F เนี่ยไปได้ถึง หนึ่งจุดแปด หรือว่า สอง มันก็จะทำให้มันได้ระยะที่มันชัดลึกสวยขึ้นนะครับเป็นประมาณนี้คร่าวๆถ้าเกิดว่าเลนส์ตัวนี้ก็คือ เอฟ สี่ ผมก็จะใช้ถ่ายเป็นพวก talking head หรือว่านั่งพูดอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนอันนี้เป็นอุปกรณ์และเลนส์คร่าวๆที่ผมใช้นะครับส่วนเสียงนะครับผมใช้ไมค์ตัวนี้นะครับ Rode Video Mic Pro Plus ข้อดีของมันก็คือ ไม่ต้องมาคอยเปิดปิดเวลาที่เราจะใช้ก็คือถ้าเราเสียบเข้ากับกล้องเนี่ยถ้าเราเปิดกล้องไมค์มันก็เปิดเลยถ้าเราปิดกล้องไมค์มันก็ปิดเลยเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีที่เราลืมเปิดหรือปิดไมค์นะครับอันเนี้ยช่วยกันลืมได้ดีมากนะครับก่อนที่ผมซื้อเนี่ยผมก็ศึกษามาประมาณหนึ่งแล้วถ้าเกิดว่ารุ่นที่มันไม่ใช่ plus นะครับมันจะต้องมาคอยเปิดปิดมันทำให้มีโอกาสความเสี่ยงในการที่เราอัดแล้วเราลืมเปิดไมค์แล้วเราก็ต้องมาอัดใหม่ได้นะครับผมก็เลยซื้อตัวนี้ไปเลยจบเท่าที่ใช้มาก็ค่อนข้าง happy นะส่วนขาตั้งกล้องอันนี้เป็นของยี่ห้อ Alphoto นะประมาณ สี่พัน กว่าบาทที่ผมซื้อมาแล้วก็ไฟตัวหนึ่งก็คือไฟที่ผมใช้อยู่อันนี้เป็น Aputure หนึ่งร้อยยี่สิบ ดี Mark ทู นะครับใช้กับ Aputure Dome จำชื่อเต็มไม่ได้ Light Dome มั้ง Light Dome สองนะครับวงมันจะกลมกว่า Light Dome หนึ่ง แล้วก็กางง่ายกว่านะครับเท่าที่ใช้มาก็ happy ดีแล้วก็ใช้มาตลอดทุกคลิปก็รู้สึกว่าคุ้มค่านะครับอันนี้เป็น setup หรือว่าเป็นเกียร์คร่าวๆนะเดี๋ยวผมมาลงลึกรายละเอียดถึงเรื่องค่าวิดีโอ setting ที่ผมใช้ดีกว่าว่าเออทุกคนสงสัยว่าผมตั้งค่ายังไงในกล้องนะครับผมก็เอาจริงๆออกตัวก่อนนะครับว่าผมอ่ะไม่ได้เป็นคนถ่ายวิดีโอเก่งหรือว่าไม่ได้เป็นนักถ่ายวิดีโอมืออาชีพเอาจริงๆผมก็อินกับเรื่องแต่งตัวมากกว่าแหละแต่ว่าเรื่องค่า setting หรือการถ่ายวิดีโอเนี่ยผมก็อินเหมือนกันผมก็ดูจาก YouTube ต่างประเทศนะพวกปีเตอร์แมคคินนอนแมตตี้ฮาโพยานะครับหรือว่าเคซี่อย่างเงี้ยผมก็ชอบดูแต่เคซี่ยังไม่ได้มาสอน tutorial อะไรเยอะแยะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาจารย์ผมก็คือเนี่ยแหละสองคนเนี้ยปีเตอร์กับแมตตี้นะผมก็ดูมาแล้วก็เอาเทคนิคเขาต่างๆมาใช้เพื่อที่จะทำให้วิดีโอเนี่ยมันกึ่งๆว่ามันเป็นหนังผมชอบในความที่ว่ามันเป็นสไตล์ของช่องนะ mood มันจะเป็น cinematic หน่อยๆแล้วก็พวก setting ค่าต่างๆเนี่ยเราก็ต้องพยายามทำให้มันใกล้เคียงกับการถ่ายหนังเพราะฉะนั้นการถ่ายของผมเนี่ยก็คือจะใช้ manual ทั้งหมดนะครับเราจะไม่ใช้โหมด auto ในการถ่ายวีดีโอเพราะว่าโหมด auto เนี่ยเวลาถ่ายเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนสถานที่ที่แสงมันเปลี่ยนไปมันก็จะ shift ทำให้หน้าของเราเนี่ยสว่างอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าใน mood ของหนังเนี่ยบางทีเราอยากให้หน้ามันมืดแล้วข้างหลังมันสว่างเวลามันเป็นช็อตพวกย้อนแสงอะไรนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันจะทำให้มันไม่เกิดการ auto ในขณะที่เราถ่ายทำเพราะฉะนั้นทุกช็อตที่เราถ่ายเนี่ยมันก็ต้องเป็น manual แล้วความที่เป็น manual เนี่ยเราสามารถเซตค่าต่างๆไปได้อีกเพราะฉะนั้นถ้าจะมาลงลึกถึงเรื่อง frame rate นะครับเวลาที่เขาถ่ายหนังกันเนี่ยส่วนใหญ่พวกหนังโรงหรือว่าอุตสาหกรรมภาพยนตร์ทั้งหลายเนี่ยเขาจะใช้ frame rate อยู่ที่ ยี่สิบสี่ frame per second นะครับหรือว่าในช็อตช็อตหนึ่งเนี่ยการถ่ายวีดีโอเนี่ยมันก็คือการบันทึกรูปภาพไว้หลายๆรูปภาพมาเรียงต่อกันถูกไหมเพราะฉะนั้น ยี่สิบสี่ frame per sec เนี่ยก็คือในหนึ่งวิวิดีโอมันถูกอัดอยู่ ยี่สิบสี่ ภาพนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้ manual เนี่ยมันมีสิทธิ์ที่ frame rate มันจะไม่คงที่พอ frame rate มันไม่คงที่เนี่ยมันทำให้ในวิหนึ่งเนี่ยมันอาจจะบันทึกภาพมากกว่า ยี่สิบสี่ ภาพทำให้ motion blur ต่างๆในกล้องเนี่ยมันเบลอไม่ไม่เป็น ยี่สิบสี่ เฟรมอ่ะมันก็จะดูไม่หนังมันก็จะดูแบบเห็นมือเราไหวชัดขึ้นมันจะไม่เบลอแบบเนี้ยอันเนี้ยคือ ยี่สิบสี่ เฟรมนะครับพอเรา setting ค่า manual ต่างๆแล้วค่าของรูรับแสงเนี่ยเราอยากให้มันค้างไว้ที่ เอฟ สี่ อย่างตอนเนี้ยผมจะถ่ายที่ เอฟ สี่ เวลาเราเปลี่ยนเลนส์ต่างๆ มันจะเป็น เอฟ สอง อะไรเราอยากจะให้ค้างไว้เราก็ต้องเซตไว้ที่ manual นะครับ ค่า shutter speed เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะให้ double frame rate ก็คือเหมือนค่า frame rate คูณ สอง ถ้าเราอัดค่า frame rate ที่ ยี่สิบสี่ shutter speed เราควรจะต้องคูณ สอง ก็คือ สี่สิบแปด แต่ว่าในที่นี้กล้องเรามันก็คือมี ห้าสิบ ก็คือหรือว่าหนึ่งทับห้าสิบ นะครับ ก็ต้อง fix ไว้ที่หนึ่งถึงห้าสิบ ตลอด ทุกคนก็อาจจะงงว่าถ้าเกิดว่าอ่ะโอเค เราปรับ frame rate ไปที่ ยี่สิบสี่ เราตั้ง shutter speed ไว้ที่หนึ่งทับห้าสิบ fix ค่า f ไว้ที่ สี่ หรือว่า สอง หรือว่า หนึ่งจุดแปด ทั้งหลายเนี่ย พอออกไปข้างนอกปุ๊บ โอ้โห สว่างจ้าเลย อันเนี้ยมันก็คือเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มันต้องเข้ามาก็คือในเรื่องของ เอ็น ดี filter นะครับ เอ็น ดี filter ถ้าเกิดว่าให้เทียบมันก็คือเหมือนเป็นแว่นกันแดดอะว่าถ้าเกิดว่าเราจะ fix ค่าต่างๆ พวกเนี้ยที่เราต้องการถ่ายให้มันได้mood หนังๆเนี่ย เวลาเจอแสงจ้าๆเนี่ยมันจะจ้าเข้ามาในกล้องเลย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเหมือนใส่แว่นกันแดดเข้ามาให้ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ นี่ครับ อันที่ผมใช้ก็คือเป็นของ Polar Pro ที่ทำกับ Peter McKinnon เนี่ยแหละ มันก็เป็นตัวที่จบดีนะครับ มันก็คือเป็นเหมือนแว่นกันแดด มันลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน เราก็สามารถหมุนได้ให้มันเข้มให้มันอ่อนนะ เวลาเราใส่เข้าไปสมมุติว่าที่จ้าๆนะ ใส่เข้าไปมันก็จะเข้มขึ้น อันนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ในการทำวิดีโอของผมนะ ซึ่งผมก็รู้สึกว่าผมซื้อมาแล้วก็คุ้มค่านะ ได้ใช้เวลาออกไปถ่ายข้างนอกบ่อยมากๆ ดีมากๆนะฮะ แต่ว่าไอตัวที่ผมใช้เมื่อกี้เนี่ย มันถือว่ามันเป็น variable เอ็น ดี filter ก็คือใน หนึ่ง ตัวเนี่ย มันสามารถปรับความมืดความสว่างได้เยอะนะครับ ตัวเนี้ยมันจะได้ถึง สองถึงห้า stop แต่มันจะมีอีกตัวหนึ่งเหมือนกันที่มันเป็น หกถึงเก้า stop อันนั้นผมยังไม่ได้ซื้อมาใช้นะครับ ไอตัวนี้เนี่ยมันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าเป็น diameter ของมันอะหรือว่าเส้นผ่านศูนย์กลาง ซึ่งอันเนี้ยผมใช้อยู่ที่ เจ็ดสิบเจ็ด เพราะว่าผมเลือกให้มันเท่ากับตัวเลนส์ตัวเนี้ย สิบหก สามสิบห้า เอฟ สี่ ที่ผมใช้อยู่ มันก็จะสามารถใส่ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเลนส์เนี่ย มันก็ต้องเปลี่ยนความกว้างของไอ้ตัวนี้ด้วย ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยก็ราคาแพงอยู่ประมาณ แปดพัน เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันไป แต่ว่าเวลาที่ผมใช้ตัวเลนส์เล็ก หรือว่าเลนส์ตัวนี้เนี่ยในการถ่าย pack shot อันเนี้ยผมใช้เลนส์ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็เป็นอีกเลนส์หนึ่งที่คุ้มค่า อันนี้ประมาณ สี่พัน มั้งเนี่ย อันนี้ก็ อี เอฟ เหมือนกันนะ ผมก็ต้องใส่อะแดปเตอร์อยู่เวลาใช้ทุกครั้ง แต่ว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยทุกคนอาจจะสงสัยว่าแล้วผมจะใช้อันนี้กับอันนี้ได้ยังไงนะ มันก็คือใช้ไอ้ส่วนของที่มันเป็นตัว Step Up Ring Step Up Ring ก็คือเป็นเหมือนเป็นเมาส์อีกตัวหนึ่งอะทุกคน ที่มันจะเปลี่ยนเส้นผ่านศูนย์กลางของตัวเนี้ย ด้านหนึ่งก็คือ สี่สิบเก้า เนี่ยมันจะเขียนอยู่ว่า สี่สิบเก้า to เจ็ดสิบเจ็ด เห็นไหมทุกคน แล้วเราก็หมุนอันนี้เข้าไป เวลาผมถ่ายข้างนอกมันก็จะเป็น setup ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเลนส์ห้าสิบ เอฟ หนึ่งจุดแปด นะครับ ข้อดีของไอ้ เอ็น ดี filter อันเนี้ยมันก็คือการที่ทำให้เราสามารถถ่ายช็อต slow สวยๆ ได้ ซึ่งจริงๆ กล้องผมเนี่ยมันถ่ายได้แค่มากสุดก็คือ Full เอช ดี หกสิบ เฟรม per sec นะครับ บางคนอาจจะสงสัยว่าช็อต slow สวยๆ เนี่ยมันคือยังไงนะ เนี่ยขึ้นให้ก็คือเป็นคลิปถ่ายรูปล่าสุดที่ผมถ่ายบิวกับโบนะ ก็จะขึ้นเป็นประมาณเนี้ย หลักการที่เราจะถ่าย slow สวยๆ ได้ก็คือเราต้องถ่ายเฟรมให้เยอะที่สุดไปก่อน ทุกคนอาจจะบอกว่าไหนพี่เดนินบอกว่าเป็นหนังจะต้องถ่ายที่ ยี่สิบสี่ เท่านั้น แต่ถ้าเกิดว่าการที่เราจะถ่าย slow เนี่ยก็คือผมถ่ายไว้ หกสิบ เฟรม แต่ว่าเอา หกสิบ เฟรมเนี่ยมายืดออก ให้ หนึ่ง วิเนี่ยมันโชว์แค่ ยี่สิบสี่ เฟรม ก็คือลดลงไป slow ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน ถ้าเกิดว่าเข้าแอป Premiere Pro เนี่ยก็คือยืดให้มันออกเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การที่เราออกมายืดออกให้มัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะแล้วมันโชว์ ยี่สิบสี่ เฟรมใน หนึ่ง วิ แต่ตอนอัดเนี่ยเราอัด หกสิบ เฟรมใน หนึ่ง วิ แปลว่าเราเอา หกสิบ เฟรมนั้นมากระจายออก เพราะฉะนั้นมันจะได้ภาพ slow ที่มันชัด มันจะไม่รู้สึกว่ามันกระตุกกระตุก อันเนี้ยก็เป็นหลักการที่ถ้าเกิดว่าเราจะถ่าย หกสิบ เฟรม shutter speed เราต้องปรับเป็นในที่เนี้ยคูณสองก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ แต่ว่าใน setting กล้องมันได้ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ ก็เราก็จะปรับเป็น หนึ่งทับหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไว้ อันเนี้ยเราก็จะได้เอาค่าต่างๆเนี่ยมาเล่น ถ้าเราถ่าย ยี่สิบสี่ เฟรม ก็คือเป็นช็อตพูดปกติ หรือว่าช็อตเดินคุยปกติก็จะถ่าย ยี่สิบสี่ เฟรม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นช็อต slow motion เนี่ยผมจะถ่าย หกสิบ เฟรม แล้วก็เอามา slow กล้องใครถ้าเกิดว่าใครที่ใช้อย่าง Sony เอ เจ็ด สาม อะไรเงี้ยก็จะสามารถถ่ายถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมนะ หรือว่ารุ่นใหม่เงี้ย Canon อี โอ เอส อาร์ หก เงี้ยก็จะถ่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมได้แล้ว ก็จะมาดึงแล้วมันก็จะเป็นเหมือน super slow motion ได้เลย มันก็จะ slow ได้มากขึ้น แล้วภาพมันก็จะสวยขึ้นนะครับ ของผมก็ยังถ่ายได้แค่ หกสิบ เฟรมอยู่ ผมก็ใช้เท่าที่ผมมีไปก่อนนะ ถ้ามีงบมีทุนแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อมาถ่ายเพิ่มให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น setting คร่าวๆ หลักๆ ก็คือการใช้เป็น manual setting นะครับในการถ่ายคลิปของผม ก็จะใช้วิดีโอตั้งค่าประมาณนี้แหละ แล้วก็ตั้งค่า ไอ เอส โอ ส่วนใหญ่ผมตั้ง สี่ร้อย แต่ว่าบางทีเวลาเราถ่ายวีดีโอเงี้ย ผมพยายามที่จะเรียนรู้จากหลายๆช่อง มีช่องหนึ่งที่ผมติดตามก็คือช่องจิน ดี เอช อาร์ นะครับ ก็คือ พี่จินนะครับ ผมก็ดูอยู่แล้ว <laughs> เอามาปรับใช้ อันเนี้ยเขาบอกว่าให้ใช้ตั้งให้มัน over ขึ้นมาสักสอง stop แต่ว่าอันเนี้ยผมลองปรับปรับอยู่ บางทีผมถ่ายเองอ่ะมันยังพอมี noise มีอะไรบ้างกำลังพยายามปรับไปเรื่อยๆอยู่นะครับ setting ก็จะเป็นประมาณนี้นะคร่าวๆ แต่ว่ากล้องผมเนี่ยมันสามารถถ่าย Log ได้ Log profile มันก็คือการที่เราถ่ายวิดีโอเป็นกึ่งๆเป็นสีซีดๆไว้ แล้วก็มาเกรดสีที่หลัง อันนี้เป็นสิ่งที่คนถามผมเข้ามาเยอะเหมือนกันว่าผมเกรดสียังไง ใช้แอปอะไรในการเกรดสี อันนี้ก็เดี๋ยวผมอาจจะมาพูดแยกให้ฟังอีกคลิปหนึ่งคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าเอาจริงๆ เครดิตในการเกรดสีเนี่ยผมให้คนตัดต่อผมนะที่ชื่อเจมส์นะครับ <laughs> น้องเจมส์เป็นคนตัดต่อและเกรดสีให้ผม เพราะฉะนั้นเรื่องเกรดสีเนี่ยผมพอรู้คร่าวๆแต่ว่าเจมส์อาจจะเชี่ยวชาญมากกว่า ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวผมมานั่งอธิบายให้ฟังและอาจจะชวนเจมส์มาพูดให้ฟังด้วยแล้วกัน คลิปนี้ก็เอาเป็นอุปกรณ์ที่ผมใช้คร่าวๆ แล้วก็ setting วิดีโอในการที่ผมถ่ายว่าผมถ่ายยังไงเซตค่ายังไงทำยังไงนะครับ อันนี้ก็เอาเทคนิคมาแชร์ให้ฟังกันคร่าวๆแล้วกันเห็นเพื่อนๆอยากรู้ ในมุมของผมผมไม่ได้เก่งในการทำวิดีโออะไรนะ ผมก็ยังปรับแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆ อยากที่จะพัฒนาไปเรื่อยๆ ก็อุปกรณ์หรือว่าเกียร์เนี่ยมันก็ค่อยๆงอกขึ้นมา แต่ละชิ้นก็แพงๆนั้นเลยก็ค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนไปนะทุกคนทุนยังไม่ได้หนามากนะฮะ อันนี้ก็เป็นคร่าวๆประมาณนี้นะ หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้ แล้วก็หวังว่าจะเป็นคลิปที่บอกให้กับทุกคนฟังได้ว่าผมใช้อุปกรณ์อะไรในการทำคลิปบ้างนะครับ เอาจริงๆผมจะบอกว่าอุปกรณ์เนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่าไหร่หรอก สุดท้ายมันอยู่ที่มุมมองและการเล่าเรื่อง ผมว่าอันนี้สำคัญกว่านะครับ อย่างช็อตที่เปิดคลิปมาเนี่ยผมไม่ได้ใช้กล้องแพงนะผมก็ใช้ iPhone ของผมถ่ายทั้งนั้นเลยนะครับ ยังไงลองดูผมว่าอุปกรณ์เนี่ยสำคัญเป็นอันดับสองแล้วกัน อันดับที่หนึ่งที่สำคัญก็คือการคิดเรื่องในหัวว่าจะเล่าเรื่องยังไง มุมภาพเป็นยังไง อันนั้นอะสำคัญกว่า เพราะว่าเอาจริงๆ ตอนแรกที่ผมเริ่มทำช่อง ผมก็ใช้มือถือถ่าย ผมก็ใช้กล้องเล็กถ่ายกล้อง Compact Canon จี เจ็ด เอ็กซ์ อย่างเงี้ยนะครับ พอเรามีงบประมาณในการทำมากขึ้นที่จะไปลงอุปกรณ์มากขึ้น ก็ได้คุณภาพภาพที่ดีขึ้นด้วย เพราะว่าอย่างกล้องตัวนี้มันเป็นกล้อง full frame ถ้าเกิดว่าถ่ายคุณภาพภาพมันชัดมันดีกว่ามือถืออยู่แล้ว แต่ว่าในการเล่าเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยผมรู้สึกว่าจริงๆ สมัยเนี้ยถ้าเกิดว่าใครจะเริ่มทำช่อง หรือว่าเริ่มทำคลิปนะ แค่มือถือจริงๆก็พอแล้วลองเริ่มได้สุดท้ายมันก็อยู่ที่การลงมือทำนั่นแหละทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนเริ่มคิดพล็อตในหัวเริ่มถ่ายตัวเองด้วยมือถือเนี่ยผมว่ามันเป็นอะไรที่มันเริ่มได้ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็สามารถลองทำได้เลยด้วย อันนี้ก็เอามาแชร์กัน หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ก็ยังไงก็ลองติดตามดูนะครับว่าผมจะมี progress หรือว่าการพัฒนาในการทำวิดีโอไปได้แค่ไหน ถ้าเกิดว่าใครมีเทคนิคหรือมีช่องไหนที่สอนทำวิดีโอประมาณนี้ก็แนะนำผมมาได้นะ ผมชอบดูงานอดิเรกของผมก็คือดู YouTube ในการถ่ายวิดีโอเนี่ยเอามาพัฒนาในการถ่ายวิดีโอในช่องตัวเองได้ยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ถ้าเกิดว่าใครมีข้อแนะนำหรือว่ามีช่องไหนแนะนำพิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เจอกันคลิปหน้า ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบดูคลิปประมาณนี้หรือเปล่านะ สอนทำวิดีโอหรืออะไรเงี้ย ถ้าเกิดว่า feedback ดีก็เดี๋ยวมาทำให้ดูตอนต่อไปในเรื่องของการเกรดสีวิดีโอแล้วกันนะ ใครชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ